ความรัก เมื่อคุณไม่ไปต่อแล้ว คุณไม่ต้องการมีความสัมพันธ์นี้แล้ว มันจะจบลงยังไง นะคะ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะจบลงยังไง เราจะถามพี่ไพ่ดูนะเธอ เปิดไพ่สดๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของทุกคนที่ผ่านมาคลิปนี้อุบัติเหตุ ข้ามอุปสรรค <laughs> ปิดท้ายด้วยไพ่แต่งงาน ยังไงคะเนี่ย ลูกดวงย้อนแย้งอีกแล้ว เธอย้อนแย้งอีกแล้ว ฉันเปิดคลิปมาแต่ละคลิปนะเธอ ครูไพ่ไม่เคยช่วยฉันเลย หลังๆนี่ครูไพ่แบบต้องการหักมุมแม่หมอมาก แม่หมอถามว่า ถ้าคุณไม่ไปตอบเขา มันจะจบยังไง ชีวิตของคุณต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง ฉันก็คิดว่าไพ่จะบอกว่าคุณจะมีงานมีเงินไปโฟกัสงานอะไรแบบนี้ ไพ่ตอบว่าอุบัติเหตุ ข้ามอุปสรรค แล้วก็ปิดท้ายด้วยการแต่งงานช่ำๆ <laughs> เอายังไงกับชีวิตลูกดวงฉัน ลูกดวงฉันกำลังจะ move on แล้วก็มีครูไพ่มาพูดแบบนี้ <laughs> ที่ลูกดวงคอมเมนต์แม่หมอดูทุกคอมเมนต์ฉันเข้าใจเธอแล้วเธอดูไพ่ฉันขึ้น เธอจะให้ฉันอ่านไพ่ยังไง พอคุณจะ move on เขาก็แบบว่าฉันจะข้ามอุปสรรคนี้ ฉันจะเข้ามาคุยกับเธอ ฉันต้องมีความกล้ารวบรวมความกล้า มาพูดมาเคลียร์ประเด็น เพื่อจะได้กลับมาคืนดีกลับมาขอโอกาส กลับมารอบนี้คุณเชื่อไหมว่าเขามีอะไรมายื่นข้อเสนอให้คุณก็คือการแต่งงาน ใครที่แต่งงานใครที่งอนกับสามีสามีคุณไม่ยอมหย่านะฉันบอกเลยหรือถ้าใครเป็นแฟนกันแฟนคนรักของคุณก็จะกลับมาง้อแล้วก็อาจจะมีการวางแผนการมัดมือชก มั่นหมายแต่งงานช่ำๆไปเลย ดูสิรอบนี้ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้แล้วลูกดวงฉันจะ move on ยังไงก่อน <laughs> คือไพ่มันหักมุมอ่ะ อีชิบหายไพ่มีแบบไม่รู้กี่ใบร้อยใบ 3,000 ล้านใบเธอดูสิ มันขึ้นแบบนี้ขยันขึ้นด้วยนะ แต่ไพ่สำรับนี้แรงนะแม่หมอเปิด หลายๆคนบางคนโดนของโดนคุณไสยมนต์ดำใดๆก็แล้วแต่เปิดไพ่นี่ปุ๊บถ้าเขามีนะมันขึ้นเลย แรงมากแล้วเขาก็บอกว่าจริงค่ะแม่โอ้หนูไปทะเลาะคนนั้นคนนี้แล้วก็รู้สึกแปลกๆฝันแปลกๆเธอไพ่แม่นไพ่สำรับนี้แม่นนะ เธอลองมาดูดวงเจาะลึกกับฉันได้นะแต่ขอหลังวันที่12 ธันวาเนาะแม่หมอไปรำแก้บนเสร็จก่อน ต่อไปเลยแล้วเขากำลังมีไอเดียใหม่ๆปึ้ง มีไอเดียอะไรบางอย่างด้วยนะมีข้อเสนออะไรไม่รู้ของเขา มีการคิดวางแผนมีไอเดียว่าฉันจะเข้ามาง้อเธออุ้ยแล้วเธอมีไพ่อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะแล้วดูเหมือนว่าคุณก็ ช่วงที่เขาทำให้คุณประสาทแดกคุณโมโหมากเลยนะคุณไม่เอาแล้วคุณเคลี้ยงแล้วคุณไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นี้โหไม่เอาแล้วมึงทำให้อะไรเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเอาเป็นอะไรเป็นไบโพล่าหรือต้องการอะไรถ้ายังสับสนแบบนี้กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว พอคุณออกมา เขาก็มีเนี่ยการยื้อการลังให้คุณกลับไปมันยังไงก่อนไพ่ เอาอะไรกับแม่หมอครูไพ่วันนี้ครูไพ่เป็นอะไร ครูไพ่รู้ไหมว่าวันนี้ครูไพ่ย้อนแย้งกับแม่หมอมากเลยวันนี้ แล้วลูกดวงฉันจะทำไงนี่ คุณจะให้โอกาสเขาไหมอะถ้ามันมาแบบนี้ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันก็ต้องถามแนวนี้ คุณจะให้โอกาสเขาไหมแล้วเขากลับมาง้อคุณไหนดูพลังงานของฝั่งคุณนะนี่เปิดไพ่ อีกสำรับหนึ่งแล้วนะ ดูซิพลังงานฝั่งคุณเป็นไงบ้างเขากลับมาง้อแล้ว ถือหนึ่งถ้วยมีเซนส์ด้วยนะเซนส์คุณแรง คุณไม่เอาเห็นไหมฉันบอกแล้ว ลูกดวงฉันฉลาดเอา <laughs> ไหนเป็นนี้อะลูกดวงฉันต้องไปเอาอาหารหมามากินล่วงหน้าไหมเนี่ย เธอตอนแรกเธอเขามาจีบเขามาง้อเธอก็เอ้ยขอคิดดูก่อนเดี๋ยวมันเชื่อในเซนส์นะเอ้ยเดี๋ยวมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมมันสันดานไหนก็เป็นแบบนั้นแหละ ไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอกฉันไม่เชื่อแกอีกแล้วแกหลอกฉันมาหลายครั้งแล้วแกขายฝันให้ฉันหลายรอบแล้วนะแล้วแกก็ทำไม่ได้สักรอบแกไม่เคยดีๆกับฉันสักรอบนึงเลยแกชอบทำ นำความประสาทแดกมาให้ฉัน เนี่ยเขามาง้อหลายๆครั้งครั้งแรก ไม่สนใจหันหลังให้ครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งที่ห้าบึ้ม เฉลิมฉลอง ให้อภัย รักเขา ลองดูอีกสักครั้งเผื่อเขาจะเปลี่ยนสันดานตรงนั้นได้เหมือนที่เขาบอกคุณในรอบนี้ และแม่บอกว่าภายใน3วัน3สัปดาห์คุณจะรับข่าวคราวที่ดีจากเขาคนนี้ค่ะ ไม่รู้ไปคิดเองเอาฉันอ่านไพ่ได้แค่นี้เลยอย่ามาด่าฉันละกันไพ่มันขึ้นแบบนี้ ใครรอคนเก่าก็ยิ้มแฉ่งเลยยิ้มบานฉ่ำมากส่วนใครที่ไม่รอก็เลื่อนผ่านไปก่อนเลยสมมุติว่ามันเป็นพลังงานของคนที่เขาเชื่อ คุณไม่เชื่อคุณเลื่อนผ่านไปเลยฉันก็ช่วยได้แค่นี้ค่ะฉันอ่านหัวข้อทำหน้าที่ของฉันได้ดีสุดแล้ว เพราะฉะนั้นใครรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเธอเล่าให้ฉันฟังซิเป็นยังไงบ้างไพ่มันแม่นไหมอยากรู้คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แม่นไหมคุณคิดแบบนี้จริงๆไหมหรือมีบางคนที่ไม่ต้องการเขาแล้วก็เล่ากันได้เล่ากันได้หมอฟังทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะเป็นค่าครูแม่หมอแล้วหากว่าเราอยากร่วมกันแบบให้กำลังใจแม่หมออยากให้ค่าครูแม่หมอก็ให้ผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยแล้วเงินส่วนหนึ่งนะคะแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองนะคะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างแบบพญานาคแบบคู่รักเนี่ยจะทำให้เราสมหวังในความรักแล้วปู่องค์ดำเป็นเจ้านาคาแห่งความมีอำนาจมีบารมีเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะฉะนั้นเราขออะไรที่มันไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่เหนือเกินกรรมที่ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นขอเรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยขอได้เลยแกให้แน่นอนเรื่องความรักก็เหมือนกันอยู่ในศีลในธรรมถ้าไม่ได้ไปแย่งของใครมาขอแกดูนะ อาจจะทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้เพราะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะกลับมารีวิวว่าเขาขอแล้วเขาได้กัน ลองขอดูค่ะ ไม่ขอไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้เธอลองดูนะคะลองขอองค์ปู่ย่าดูแล้วก็ทักบ้านเขียวนะมารับวอลเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคและตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ